เฮ็ดหยังอะเนี่ย
พรุ่งนี้จะทำกับข้าวต้มปลาขอ
เฮาละอิ่มเลย
แม่ใหญ่ไม่ได้อิ่มก็ <laughs> แม่ใหญ่ก็พอใหญ่ยังไม่ได้กินจุ๊บผ้าน่ะอิ่มและอิ่มหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
เฮากินน้อยเดียวหนึ่งแต่เฮาอิ่มเพราะเฮากินข้าวมาแต่เรือน
พากันกินหมูกระทะ ยังบ่อิ่มยังอยากอยู่เดียวเลยนะ
เฮากินข้าวมาแต่เรือนเฮาก็กินแต่ลูกชิ้นกับกุ้ง
ต้องกินไม่หยอกเลย อิ่มได้ยังไง
ชิ้นหมูเฮากินตอนเดียว
แต่อยากจะมา
ปลาน่ะแซ่บ
เนื้อปลาเขาแซ่บเนาะถือไปเด้อบัดนี้
เฮาหักยำบ่แหลกซ้ำ
หมูกระทะแต่ว่าจุ่มปลานะพี่น้องแซ่บ
โอ้ย
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโอ้ยตีนเปื้อนหมดเลย กราบสบายดีพี่น้องเด้อยามแรงๆค่ำๆกับเพื่อนครัวแม่แก้วพี่น้อง มาแต่ไห้แต่นาพี่น้องเอ้ยซ้าหมองไปมื้อนี้ พาน้องฟ้าไปสวรรค์มา แล้วก็พากันน้องมากินหมูกระทะอยู่นะพี่น้องเอ้ยซุ่มแซวกันพี่น้องมาหมู่กูพาน้องมา อยู่เมืองแล้วก็
เอา
เข้ามาบ้านพี่น้องเข้ามาบ้านกันเฮ็ดกินให้แม่แก้วอีก เอาทางนาดามา ทางสิมาเห็ดต้มปลาข่อพี่น้องกำลังโฟดๆแต่กันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู เต็มถุงยางพี่น้อง เนื้อหมูหลายเติบพี่น้อง ลุงบอยฝากมาให้พี่น้องอื้อบักหลายหนึ่ง ป้า มันหนักแข็ง
เป็นก้อนอยู่
ฝากมาแต่เมื่อวานนี้ ฝากมาเมื่อวานนี้ อัน ลุงบอยเพิ่นสิเขียนเป็นถุงมาให้เนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากให้น้องกินน้ำอืมบักหลายหนึงพี่น้อง ขอบอกขอบใจเด้อลุงบอยเด้อ เพิ่น สิเฮ็ดซีนหมูเป็นโตอยู่บ้านเพิ่นพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นทางแบ่งมาให้สาวสุปนีอยู่คำตะจานพี่ปักกวางบักไก่พี่น้อง พอดีแหละแม่น้องการแหละไปพอดีเห็นแม่น้องการก็เลยอันซื้อมาให้แม่น้องการไปปากซองเมื่อวานนี่ ว่านนี่บอกเมื่อวานหรือมื้อซืนนี่ว่านนี่บอกเอาว่านนี่เนาะ
บ้านนี้
อืมแล้วแม่น้องการก็
มั้ง
ถือมาผู้ละจอกน้องการก็ได้จอกหนึ่ง ได้ผลพูดพี่น้องเอ้ย สุพรรณก็ถือมา นี่เอากระสีมาเห็ดเป็น พอดีแหละสาวสุนีสีดาวลงวัดพี่น้องเอ้ยหมู สิได้ปิ้งหมูลงวัด สิเห็ดเป็นย่างเป็นปิ้งเด้อน้องฟ้าเด้อเพราะว่ามื้ออื่นเดี๋ยวจะมีผักเขาตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยแม่พ่อเพิ่นมาโอโปอยู่บ้านเฮาแล้วเป็นวันพระพร้อม เป็นวันศีลวันพระนะคะพรุ่งนี้
เอาหยังเกาะ
ฮะ
เพิ่นมาหยัง
มา โอโปเฮาต้องมีพระเขาเฮือนละผ้าน้ำเฮือนละแพ็ค
โอโปคืออิหยัง
มื้ออื่นนะ วันพระตอนเช้าเขาลงใส่บาตร วันศีลดับมื้ออื่นน่ะ พระทอดน้ำมันหมูเด้อทานมาแล้วก่อน
เอา
มือมือมือเฮ้ย มาพี่น้องวันนี้มากินต้มปลาข่อนำกันเด้อแซ่บๆพี่น้องจ้าพี่น้อง ปลาต้มปลาข่อลงดีมื้อนั้นแหละแบ่งกันกับ ยาแกน
เอาละพ่อ
เอาไว้สามโต ให้ยาแกนสี่หาโตนี่ล่ะ หากะสิได้กินพี่น้องเอ้ยเด็กๆเขาบ่ต้มให้แม่แก้วกินจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยสิต้มให้แม่แก้วกินใส่ผักขะแยงฮะ
กูว่าป้าแม่งบ่แม่นยังอยู่บ่มามาแล้วก็ได้
เอาปลามือลงลี่นั่นเด้เฮาบ่ได้ให้แม่แกนเบิดเฮาเอาไว้
เอาไปเย็ดตู้แล้ว
ให้ยาแกนแน่แล้วก็เอาใส่ไว้ให้ตู้ไว้ให้อีแม่แน่เขาหักบ่เฮ็ดให้บ่เนี่ยปลาแม่ไข่พี่น้องเอ้ย นี่
ไปพ่อพ่อพ่อ
แซ่บ
ไปไปพ่อ
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย อืมหอมผักขะแยงกลิ่นบ้านนาคักๆเลย ต้มใส่ผักขะแยงกินบ้านนาพี่น้องเอ้ยได้กินข้าวกับแม่แก้วแล้วจังสิเมื่อบ่มื้อนี้ พาอีแม่กินซะก่อน
เจ็ดตีนก็
เข้ามาเลยเล็กน้อยนะพ่อ มาเบิดแหละ
มีคนขลาดเด้อ
อืมปาพี่น้องเฮ็ดแจ่วบัดนี้เฮ็ดแจ่ว แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ยสุดยอดแซ่บ อืมกำลังปิ้งพี่น้องปิ้งหมูก่อน ปิ้งหมูนะคะ มันจวดจวดพี่น้อง ปิ้งหมูกับต้มปลาพี่น้อง ปิ้งหมูลุงบอยฝากมาให้ เป็นหมูอ่อนหมูน้อยนะตามเบิ่งนะ หนังมันอ่อนๆก็เลย ปิ้งใส่กันเลยถึงหนังถึงหยัง ปากสมันจืดพี่น้องคะ อืมน่าจืดมากเลยอ่ะ กินเบิดแหละลิปสติกฮอตบะมี่พี่น้องคะ โอ้ย มานั่งเผาปีกหมูบันพี่น้อง กำลังจวดจวด โอ้ย ปิ้งหมูพี่น้องเลย พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระแล้วลงตักบาตรใส่บาตรกันนะคะพี่น้อง กำลังเลืองอ่อยๆพี่น้อง ว้าวกำลังเป็นตาแซ่บกำลังเป็นตาแซ่บ กำลังเป็นตาแซ่บ ปิ้งหมู ปิ้งหมูยั่วๆพี่น้อง มีทั้งน้ำมันมีทั้งอะไรครบหมดเลยอะ
อย่าดราม่าสิ
จอง ใส่ยังแหล่แหละป้าพี่ว่าแล้วน้ำมันเยอะ
บ่เยอะดอก
ใจ
เด้
นั่นแหละไปสิสดได้กระดอกกระเดียแท้
อีพ่อ
อุ้ย
ถ้าใส่น้อยแล้วยังว่าคือใส่น้อยแท้
มันจะเป็นต้มเห็ดหรือเปล่าอ่ะ
บ่ดอกเราก็ใส่เป็น
โอ้ตายตายอามุนพี่น้อง
ใส่อันนั้นนำ
เฮาแกงเห็ดอีกเลยพี่น้องเฮาบ่ได้ไปหามื้อนี้บ่ได้ไปบ่ไผ
อืม เห็ดเมื่อวานจ้าเห็ดเมื่อวาน จาง จางแน่นอน
<coughs> เอาน้ำปลามาลงนะ อืมน้องฟ้าเฮ็ดหยังตัวน่ะบักโคลูบักเคลีแดงจุลุยจะลายอยู่
สวัสดี
<laughs> น้องฟ้า
อะ
เจ้าสิเข้าบ่แม่ เอาไป สับปะเดือดทุ่งพุ่งเนี่ยม่อนม่อนไฟลงจักหน่อยเนี่ย อ่ะเอาผักลงมานี่ ผักนางตู่ลงไปสิคะพี่น้องแกงเฮ็ดเด้อยังยังมีอยู่เฮ็ดมื้อนี้นะก็จะเอาไปหานั่น ได้สี่กระต่าหมู่เดียวนะ
ไปเหรอ
ซุมมันปลาล่น กับปลาโนด
อืม
แม่หมู่เดียวได้สี่กระต่าปลาล่นกับปลาโนดนะแม่ เอออยู่โคกพู ไปทางหวยตัวพูเด็ดเครื่องโลดเออผักอีตู่ ใส่เบิดกลางมาโลดเด็ดเอา มันจังหอมเข้ากันค่ะเด้พี่น้อง เอาลงไปแล้วคนๆบ่ต้องอันนะเฮ็ดนั่นน่ะสุกหลายมันมันบ่แซ่บเด้เพราะว่าเฮ็ดอันนี้นะ
ซีมเหรอบ่
ซีมแล้วได้จังค่อยปรุงทีหลังอีกก็ได้คน โอ้ยอย่าดราม่าจองเด้อพี่น้อง จองตัวดีก็มีผู้ น้ำหลายมันก็ไม่นัวเอ้ยแกงอยู่หน้านั้น
อืมแซ่บแล้วซีมเบิ่ง
น้ำหน่อยๆพอดีโลด ไปเอาจองตัวงามมาไปมาตัก
แซ่บอ่ะ
อืมโอเคบัดนี้ มาสดพี่น้องเอ้ย
ลงมาเด้อลงมาเด้อลงมาเด้อ
อืม ไป ปิด มีหยังแหน่แนวกินขนาดสมเฮ็ดสมหน่อไม้
ต้มเห็ดต้มหน่อไม้
กินไปแล้วก็ ปิ้งปลาน่ะไฟมีเอาไปอุ่นอีกแน่แม่ประหลาดเจ้านะ
ไม่ได้
ตักเอาโลดบ่ต้องปรุงมันจะปรุงทำไมเป็นหมองข้างไว้นะดีแล้วนั่นนะ
มันฮ้อนมันฮ้อน
เออมีแต่ถ้วยมาตักเอาแต่ว่าเอื้อยน่ะบ่ได้กินน้ำอีกเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ว่าเป็นวันพระวันศีลจะเมื่อบูชา ให้เอาไป
อีพ่อเราไปป้อนบักตะวันก็เรียกว่า เดี๋ยวเราป้อนบักตะวันมาเว้นนี่
แม่นติ
เออบางย่านี่นะ
แห้งไปก้อนหวานเลยนี่
แสดงว่าเจ้าบ่ได้กิน ไอ้บ้างก็กินหัวมันยังหางบัดนี้หางอย่าไปกินแรง
อีพ่อเราป้อนบักตะวันมันว่าอยากกินข้าว
จะแม่เพิ่นยอมเป็น เอาน้ำมันใส่ได้หลายในอีพอละมักน้ำ
บักตะวันน่ะอยากกินข้าวอีพ่อก็เลยป้อนมัน
น้องฟ้าหมักแตงนะกะผู้ดีตำได้หันหมักแตงขาวนะกะคักอยู่ได้แม่หมักแตงขาวไปปาดเบิ่งนะมันก็มีในมีอันนั้นเป็นคือกันกับหมักแตงลายอันนั้นแหละแม่หมักแตงกวานั่น
เดียวกันนะ
บ้านบนคูนต่างแต่สีขาวเฮาไปกินเบิ่งแล้วแซ่บ
แตงเปียก
อืม
โอ้ย
ถือก็ถือสิบพันอย่างอื่นมีแต่แนวแพงบาทละสิบพัน